สวัสดีค่ะวันนี้มีเรื่องดีๆมาฝากคือเคล็ดลับการปลุกพลังมังกรทิพย์ในบ้านของท่าน เป็นเรื่องราวที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่เคยได้ยินมาจากที่ไหนมาก่อนเป็นครั้งแรกที่นำมาเปิดเผยเริ่มจากเราก็ต้องหารูปมังกรอาจเป็นพวกเครื่องเคลือบดินเผาที่ทำเป็นรูปมังกรสวยๆทำจากโลหะหรืออาจจะเป็นรูปภาพหรือภาพเขียนรูปมังกรตำแหน่งที่เหมาะสมคือนำมาวางหรือตั้งไว้ในห้องนั่งเล่นเลือกดูตำแหน่งที่เหมาะสมถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเป็นทิศของมังกรทางที่ดีควรใช้เข็มทิศมาวัดให้ถูกต้องว่าเป็นทิศตะวันออกจะสามารถนำพลังโชคลาภเงินทองความมั่นคงการปกป้องคุ้มครองป้องกันสามารถตั้งในตำแหน่งนอกบ้านในบ้านได้ไม่มีปัญหา การเลือกลักษณะของมังกรที่ถูกโฉลกและซื้อพวกรูปภาพควรเป็นมังกรที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่ใช่ตัวผอมจะไม่ถูกโฉลกและให้ดีที่สุดก็ควรเป็นมังกรคาบแก้วตำแหน่งที่จะเพิ่มพลังให้มังกรที่ดีที่สุดก็คือควรจะหันหน้าไปหาแหล่งน้ำสมมุติถ้าบ้านเราตั้งอยู่แล้วก็มีแหล่งน้ำภายนอกทะเลทะเลสาบแม่น้ำลำคลองสระน้ำถือว่าถูกโฉลกเพราะว่าน้ำเป็นตัวแทนในเรื่องของการเงินถ้าหากไม่มีแหล่งน้ำใกล้บ้านบางทีเราก็อาจจะมีการตั้งตู้ปลาในบ้านหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำหมุนอะไรต่างๆก็สามารถใช้เป็นแหล่งน้ำที่นำมาวางควบคู่กับมังกรให้มังกรหันหน้าไปไปหาแหล่งน้ำก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็นมงคลยกเว้นตรวจสอบแล้วเป็นตำแหน่งต้องห้ามของการตั้งน้ำวันนี้เป็นเรื่องทั่วไปที่เราต้องรู้ยังมีในเรื่องของข้อห้ามจะพูดในครั้งต่อไปแล้วต้องเบิกเนตรมังกรด้วยจะเกิดประสิทธิผลจริงวันนี้เป็นการปูพื้นไว้ก่อนวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ